นี่เป็นทะเลไม่ใช่เขา เพราะเราอยู่ Maldives
Running through the night in love with the darkness. I can never trust a soul 'cause I'm heartless.
มันมากเห็นใต้น้ำหมดเลย
Cold like the Arctic. Six bars deep, you look like a carcass.
อยู่ได้เป็นอาทิตย์อะที่เนี้ยไม่ต้องกลัวเบื่อ
Thank you.
กุ้งดีมาก
กุ้งดีมาก
It's the hardest. I sit inside my room.
ว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าสามารถดำน้ำได้
แต่นี่เป็นลูกออสแล้วกัน
In love with the darkness.
โจสันโมมัว มีโจสันโมมัวเอ้ยไม่ชื่ออะไรนะพระเอกเรื่องมัวน่าเห็นคนตีกลองว่าเหมือนพระเอกเรื่องมัวว้าวเหมือนเราเป็นบุคคลสำคัญนะคะมีคนมารอต้อนรับโบกมือทักทาย
ต้องเล่นอะไรเล่นแบบระบำชาวเกาะ อลังการมากเลยอ่ะทุกคน คือรู้เลยว่าธีมนี้เป็นแบบธีมโรงแรมในฝันมาก เพราะว่าเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมีแบบศิลปินต่างๆ ติดอยู่นะคะ
เขารู้กันหมดแล้วว่าเรา มาทีเดียวคือรู้กันทั้งเกาะ
จะบอกว่าทีเด็ดของที่นี่นะคะ คือกระเพราเนื้อไม่ต้องห่วงว่ามา Maldives จะไม่มีอาหารกิน Hard Rock ที่นี่มีกระเพราเนื้อ
กะเพราไทยเรานี่เอง
และประเด็นคือไข่ข้างบนนะคะ เจาะค่ะ
ดูไข่เนี่ยมันเป็นความหยุ่นๆอย่างนี้
ใช่ แล้วคือมันกรอบนะอู้เห็นข้างในไหมคะทุกคนคือเป็นกะเพราเนื้อไม่จะกินไม่ได้
ไม้
ต้องให้มีนลองชิม
ชิมเลยแล้วกันนะ แล้วก็ดูไทยแลนด์แล้ว
อร่อย อันนี้เป็นหมู
ไม่จัดจ้านแต่ก็พอให้หายคิดถึงประเทศไทย
รสชาติเขาแบบมันจะมีความเหมือนมีไทยนิดนึงแบบ
ไม่ ได้ไทยจ๋า
ไม่ได้ไทยจ๋าขนาดนั้นแต่ว่าหายคิดถึงอาหารไทยแน่นอน
กุ้งดีมาก
กุ้งดีมาก
มื้อนี้เดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วกันอาหารอร่อยๆเยอะแยะเลย ไป ชอบความแบบมีบันไดจุ่มลงไปในทะเลแบบออกจากห้องพักมาแบบตุ่ม ถึงห้องแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน Privacy มาก เราได้ห้องริมสุดแบบขอบสุด ที่จะมีสระน้ำแล้วก็มีแทมโพลีนในห้องด้วย
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นห้องสวีทนะคะ สิ่งแรกที่เราเจอตอนเข้าห้องขวามือ Fender และก็มี amp ด้วย นี่ไงถึงบอกเลยว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสวรรค์สำหรับแบบนักดนตรี ไฮไลท์อยู่ตรงกลางห้อง นี่กลางห้องนี้ เวลาถ่ายรูปเราก็สามารถแบบถ่ายตรงนี้ได้
เฮ้ยเหมือนเราอยู่กลาง
โห ข้างนอกชิลมาก ข้างนอกคือเด็ดมากไม่ไหวเลยบาร์ทุกทุกบาร์ This is a tuk tuk and เป็นบาร์อุ้ยเก๋อ่ะ นี่ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็น private pool ตรงนี้
ก็คือจะเป็นตะข่ายแบบ
กระโดดได้ไหมฮัจึง
อย่าดีกว่ามั้ย
แล้วก็มีแบบลานนั่งชิล
เขาบอกว่าห้องเนี้ยเป็นแบบ อันเนี้ยเป็นห้องแบบใหญ่สุดของที่ Hard Rock Hotel Maldives
ใช่ โอ้ย
โอ้เจ๋งมาก
เจ๋งมากทุกคน
มีไวนิลแบบให้เปิดอ่ะ มี turntable ให้
และ จอห์นเลนนอนอยู่ข้างๆโอ้โหมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำสุดยอดมาก นี่น่ารักมากห้องน้ำดีมาก เดี๋ยวจะพาไปดูห้องแต่งตัวอีกห้องนึง ห้องแต่งตัวยังมีพอลแมคคาร์ทนีย์เลย
มันเหมือนเป็นอะไรหรือว่ามันเหมือนเป็น backstage ของแบบ
ใช่ คือจะบอกว่า
เนี่ยดูเก้าอี้ยังมีความเป็นเหมือนเก้าอี้
เก้าอี้ยังเป็นแบบเก้าอี้ backstage เวลาแบบเขาแต่งตัวกันแบบหลังเวทีอะไร คือจะบอกเลยว่าถ้าใครที่อินพวกแบบดนตรี
ต้องมา
พวกแบบ music พวกอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามาที่นี่ก็คือจะแบบอาการเหมือนบายนี่แหละ สำหรับโซนด้านนอกนะคะ ถ้าต่อมาจากบาร์ตุกตุกเมื่อกี้หรือว่าออกมาจากห้องนอนเรา แล้วตรงนี้มันมีบันไดลงไปด้วยนะ คือแบบ เล่นทะเลเสร็จปุ๊บอยากจะนอนก็ขึ้นมานอนได้เลยอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ทะเลนะคะ ไม่ใช่เขาแต่ว่าเราอยู่ที่มาลดีฟ
แล้วมันไม่ทะเลตรงไหน
เออมันทะเลว่ะ ก็คือทะเลนั่นแหละ ไม่ใช่เขา เพราะเราอยู่ Maldives เออเอาใหม่นะตักเพราะเป็นอะไรวะ อะไรที่พูดตอนนั้นนี่เป็นทะเล 1 2 3นี่เป็นทะเลไม่ใช่เขา
เออ
เพราะเราอยู่มาลดีฟ
เมาดิ อย่าโดดอย่าโดดเดี๋ยวขาด
คือจะบอกว่าจริงๆวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนะมาถึงแล้วก็แบบเหนื่อยฝนก็ตกแต่ว่า
เหนื่อยมากเหนื่อยเพราะอะไรเพราะเครื่องบิน <laughs> ลงไม่ได้บินวนอยู่เป็นชั่วโมง
วน คือจะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วง peak season ของเขาช่วงเดือนธันวามกราเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามบินมันเล็กเครื่องบินก็เลยต้องต่อคิวรอจอดกันอะไรเงี้ย่เปิดแบบใหม่เป็นไงใส่ชุดว่ายน้ำเปิด
ใช่ ใช
vlog
เฮ้ย
ใช่ คือเมื่อวานน่ะเราก็ถ่ายไว้ก็แบบให้ดูห้องให้ดูบรรยากาศรอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ๋งมาก นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนกิจกรรมที่เนี่ยจะบอกว่ามีเยอะมากไม่อะเคยไป Maldives มารอบนึงนะ แต่คือไปรีสอร์ทแต่ละรีสอร์ทอะมันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ย มีแบบถ่ายรูป มีแบบเป็นทะเล กินข้าว มีดำน้ำมีอะไรธรรมดา แต่ว่าที่เนี่ยกิจกรรมเยอะโคตรเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะ
ใช่ใช่มาก
มันไม่ได้เหมาะกับแค่คนที่มาเป็นแบบฮันนีมูนคู่สวีท แต่ว่าแก๊งเพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมากันแล้วแบบดีมาก เพราะว่าเขาจะมีทั้งแบบปะการังวันนี้
อ่ะแล้ววันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
วันนี้เราจะพาไปเล่นแบบพวกสปอร์ตของเขา มีเยอะมาก banana boat paddle board แบบมีไอ้เครื่องไอพ่นที่มันพ่นขึ้นข้างบน มีทั้งแบบไอ Sea Yellow ที่ดำลงไปใต้น้ำอะไรพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นกันดีกว่า อันนี้ยังไม่ใช่ชุด water sport นะคะ เอาชุดว่ายน้ำมาประมาณ 10 ชุดได้อะ
จริงป่ะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เอามา
ไม่เป็นไรใส่ด้วยกันได้
ไป
ไป
I've been feeling emotional, thinking about you, thinking about you, babe. What can we focus on? What we should do? Tell me the truth, 'cause I don't wanna see you with somebody else. And I
นี่ตรงนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าออกมาจากที่พักเราสักนิดนึงอ่ะ มันจะมีโซนหนึ่งที่เป็นแบบมี Hard Rock Cafe อยู่เขาเรียกว่าโซนมารีนานี่มากิจกรรมแรกของเรานั่นก็คือรักโลกปะการังนะคะ คือที่เนี่ยดีมาก บอกว่ากิจกรรมเยอะมากอย่างอันเนี้ยเขาจะมีแบบเป็นแบบสำหรับไว้ให้คนแบบนักท่องเที่ยวมาปลูกปะการังที่นี่ได้คือใช้เวลาไม่นานเขาบอกแบบแค่10 นาทีอะไรเงี้ยเขาจะสอนทำเหมือนกับว่าเขาจะใช้เอาปะการังที่ตายแล้วอะค่ะ เหมือนปะการังที่ตายแล้ว ลักษณะจะเหมือนก้อนหิน แล้วเขาก็จะเอาปะการังที่แบบเสียหายหรือที่พังอยู่อะตัดออกประมาณแบบสักเซนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วใช้กาวตาช้างอะติดปะการังที่ยังเป็นๆอยู่กับปะการังที่ตายแล้ว แล้วก็หลายๆคนอาจจะมีคำถามเหมือนมายว่าเฮ้ยกาวตาช้างมันแบบจะเป็นสารเคมีแล้วมันจะอันตรายต่อท้องทะเลไหมจะบอกว่าเขามีการนำมาพักน้ำไว้แบบนี้ก่อน ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะคะ ถึงจะแบบเอากลับเข้าไปสู่ท้องทะเล นี่พอเราปลูกปะการังใช่ไหมคะใกล้ๆอ่ะเขาก็จะมีโซนที่เขาเรียกว่าเป็น water sport หรือว่าเป็นพวกแบบกีฬาทางน้ำคือก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะมาก มาดูว่าเราจะเล่นอะไรกันเป็นอย่างแรก นี่โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น water sport ก็จะมีทั้งดำน้ำมีเจ็ตสกี banana boat เดอร์พวกเรา วันนี้จะเล่นนะคะ banana boat แล้วก็มีเห็นปะสกีน้ำแล้วก็จะมีนี่เล่นเรือใบ sailing ก็มี แล้วก็มีแบบพวก paddle board อันนี้เป็นแบบเหมือนคนนั่งอะนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็พายเนี่ยอยากลองเล่นอันนี้มากเลยอะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยตกเจ็บกว่า banana boat อีกคือดูน่ากลัวแล้วก็มีนี่พายเรือใส่แจ๋วนะคะ
เฮ้ย
อันเนี้ยน่าพายมาเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเล่นอะไรกันก่อน
จองเรือใส่แจกเลย คนอย่างเราแล้วสกูตเตอร์ยังไม่รอด
So casually keep diving into concrete. So bittersweet.
Huh? Keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me? Drowning in what feels just like an ocean. Negativity is getting closer.
ค่ะแล้วก็จะบอกว่าไอ้กีฬาทางน้ำของเราที่เราไปเล่นเมื่อกี้นะคะ เก็บภาพไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเจ็ตสกีคือแบบไวมากนะคะ และนี่ก็คือ Yellow Submarine Yellow Submarine อันนี้เป็น
Yellow Submarine
Yellow Submarine ที่นี่เขามีด้วย ก็คือมันเป็นเรือดำน้ำข้างนอกจะเป็นเรือสีเหลืองแบบนี้
มีเดิน
แล้วก็ข้างในอ่ะมันสามารถแบบเดินลงไปแล้วเราก็จะเห็นแบบพวกที่อยู่ใต้น้ำได้ มาข้างบนนี้ก็จะมีแบบคนขับเรือ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบว่าเอาน้อง Yellow Submarine ไปแบบลุยตามนู่นนี่นั่นเราก็สามารถที่จะ request ไปได้นะคะ ก็จองแล้วก็ book ได้ก่อน ไปเดี๋ยวเราจะพาลงไปดูข้างล่างนะคะ เห็นปะ ก็แบบนั่งอย่างเงี้ย แล้วก็คือน้ำมันใสมากด้วยความที่น้ำใสมาก ถ้าเวลาเราดำไปแล้วแบบเห็นปลาแล้วก็จะแบบ นั่งเห็นปลาแค่นี้เลย Yellow Submarine แต่ chill ดีนะ
แล้วก็มี
คนนี้เขาก็จะมีพวกแบบว่ามี white shark มีแบบพวกข้อมูลปลาต่างๆ เขาก็อาจจะพาเราไปดูตรงย่านที่แบบมีปลาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบเห็นจากข้างล่าง ใช่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฝนตกแล้วก็น้ำขุ่นมากแหมโชคดีจังเลยนะ มาแบบประมาณ 4 วันฝนตกทุกวันดูพยากรณ์อากาศแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ พักกลางวันก่อนที่จะไปลง fish tank จะบอกว่า fish tank อ่ะน่าตื่นเต้นมากทุกคนเพราะเขาจะให้อาหารปลาเป็นแบบปลาทูน่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีปลามาเยอะมากไป
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่มารีนานะคะ ก็คือเป็นโซนหนึ่งใน Hard Rock เนี่ยแหละ ซึ่งโซนเนี้ยเขาจะมีทั้ง shop มีร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารมีเกือบทุกประเทศ มีอาหารจีน อาหารอินเดีย อาหารไทย เนี่ยค่ะ ร้านอาหารจีนก็กำลังจะมาเปิดเร็วๆนี้อะไร ถ้าเกิดว่าเขาสร้างเสร็จเมื่อไหร่ น่าจะมีให้กินแบบครบอะครบทุกประเทศอะฟิวชั่นอะไรก็เยอะ
แต่ว่า
แต่ว่าวันนี้เราจะกินอาหารแขกนะคะ ชื่อร้านว่า Curry ไปดูกันว่าเรากินอะไรบ้าง
เกาหลี
นี่ออเดิร์ฟค่ะ เป็นซอส mango ซอสมะม่วงกับ papadum อุ๊ย
ยกที่หนึ่ง
ยกที่หนึ่งเริ่มปัง
เริ่มได้ มันบางๆเหมือนกระดาษเลยอะแล้วก็เป็นพริกไทย
ใช่ แล้วก็จะกรอบๆรสชาติเหมือนไอ้นี่ตกอยู่ในพริกไทย แต่มันก็จะกินกับซอสมะม่วงดีมาก
กิน
อันนี้คือ chicken masala แบบแกงแกะ นี่ อันนี้เป็นนานนะคะ ก็คือเป็นแบบแป้งนาน เราต้องเอามากินกับ แกง อร่อยมาก
เบอร์เริ่มเลย
ข่าวร้ายวันนี้ Fish Tank ไปไม่ได้เพราะว่าเขาบอกคลื่นค่อนข้างแรงนะคะเขาโทรมาบอกเราก็เลยจะต้องกลับไปแบบเขาเรียกอะไรไปลองไปดูไปลองเล่น Sea Bob ไปทำอะไรที่
ไป snorkel แถวแถวโรงแรมแล้วก็ไปเล่น Sea Bob ค่ะก็เดี๋ย่วตอนนี้เราอยู่ที่มารีนา
ใช่ ใช ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าแบบพวกบรรยากาศร้าน shop ต่างๆ
รอบๆมีอะไรบ้าง
เป็นไงบ้างและนี่ค่ะชานมไข่มุ
ชานมไข่มุก
กเฮ้ยมีชานมไข่มุกอ่ะ
in Maldives อ่ะ
ชาไทม์นะอร่อยรสชาติเหมือนแบบเหมือนที่กรุงเทพอะเหมือนเลย
คือจะบอกว่าที่เนี่ยที่เขาดีคืออะไรรู้ป่ะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นแขกที่โรงแรมก็ได้ คนที่แบบอยู่รีสอร์ทอื่นนะก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้เหมือนกันนะคะ เขาก็จะมีเหมือนแบบเรือแล้วก็มาลงที่นี่ แล้วประเด็นคืออาหารเยอะมาก มีอาหารหลายเชื้อชาติมาก ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้ามาแล้วแบบจะมีอาหารน้อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ที่เปิดก็จะมีอาหารแขกอินเดียรักมาก
อาหารไทย
อาหารไทยนะคะ พวกเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ก็จะมีจีน
เออ
ญี่ปุ่น เกาหลีที่เป็นแบบปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย โห รอเลย อยากให้มาที่นี่กันเยอะๆ เพราะ activity เยอะมากทุกคน ร้านนวดไทยทุกคน ไม่ต้องห่วงค่ะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี้ยไม่ต้องกลัวเบื่อ เดี๋ยวอีกหน่อยนี้ก็จะมีพวก H&M Zara Mango มาเปิดด้วยเขาบอก
เออใช่
ร้านขายยา
มินิมาร์ท
มินิมาร์ท
แล้วก็มีร้านชาเขาบอกว่าของส่วนใหญ่ที่ขายที่เนี่ยเป็นของจากไทยด้วย
นำเข้า ใช่เขาบอกว่าส่วนใหญ่อะคือของที่นำเข้าหมดเลย 100%แต่ว่าก็จะมีพวกที่ไม่ได้นำเข้าก็พวกทูน่าพวกปลาที่เขาแบบหาได้แต่อย่างพวกของต่างๆ ก็คือนำเข้ามาหมดเลย แล้วก็มีจากไทยด้วยนะ แล้วที่เนี่ย staff ก็คนไทยเยอะเหมือนกันนะ
อืม
cosmetic ว่ะ <laughs> นี่เราอยู่ห้างหรือเราอยู่เกาะเนี่ย
การติดเกาะจะไม่ลำบากอีกต่อไป
เฮ้ยถ้าเดินเดินไปเจอร้านทำผมเนี่ยจะ peak มากเลยนะ <laughs> นี่วิ่งเข้าเลยนะเว้ย เรามาช่วยกันหาร้านซาลอนกันเถอะ ใช่ค่ะ และนี่ก็คือ The Marina Crossroad นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเหมือนเป็น Community Hall คือแบบเดินตรงเนี้ยไม่นึกว่าเดินอยู่บนเกาะนึกออกปะจริง ๆ ร้านค้ายังเปิดไม่ครบนะคะ มันก็จะทยอยทยอยมาเปิด แต่ว่าค่อนข้างที่จะครบมาก คือตอนนี้ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่บนนี้ได้แล้ว ก็มีทั้งแบบยามินิมาร์ทขายเสื้อผ้าขายของฝากอะไรแบบเนี้ยแต่แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะกลับไปซ้ำที่ sport club กันแล้ว เพราะว่าเรียงไม่ได้เล่นใน Sea Bob เลยอ่ะ ที่มันเป็นเครื่องแบบจับไว้อย่างเงี้ย แล้วก็แบบพ่นแบบวุ่นวุ่นวุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยลูกออสที่ไหน
คือจะไปเล่น Sea Bob ไง อันนี้แบบมันมาอยู่ในชุดอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีไอ้ที่โพกๆแล้วเวลาใส่แว่นดำน้ำมันไม่กินผม
อ๋อโอเค
เข้าใจไหม แล้วเรากำลังจะไปเล่น
พอ
Sea Bob กันนะคะ Sea Bob คือเครื่องไอ้เหลืองๆไป
ไปเดี๋ยวเราพาไปดู เราต้องทำท่าไงตอนลง อ๋อโอเค ถ้าเก็บภาพใต้น้ำมาได้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะ
เก็บภาพใต้น้ำไม่ได้ค่ะ ไม่มีมือ
<laughs> ไป
Nothing is the same, who's to blame? Don't know this game no more. I still do my thing and stack this change till I can't no more. People say I changed, but to my mommy still a baby boy. Chuck it to her to the other side. It's all love, just know we down to ride. No new faces, no strangers vanish. I remember we were down, we never panicked. Got it, we super
มันมาก มาลองเล่นในมีนเห็นใต้น้ำหมดเลยอ่ะอันเนี้ย แต่คือมันจะปรับความเร็วได้แบบถึงประมาณ100ใช่ แล้วก็แบบลงไปข้างใต้แต่ว่าความยากคือหายใจไม่ออก คือมันต้องการหายใจเวลาแบบลงไปใต้น้ำนึกออกปะแต่ว่ามันดีอ่ะ มันมากอยากซื้อกลับบ้าน ลาแน่นอนนะคะ
เป็นไงบ้างสนุกปะ
สนุกมากค่ะไอ Sea Bob ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้อ่ะ สนุกเนาะ
สนุกสนุกนี่ลองเล่นมาแป๊บหนึ่งดำลงไป
ต้องไปฝึกหายใจให้ดีๆ จะได้ดำลงไปได้ลึกๆนานๆ
I've been missing the way you touch me, baby. Kisses on my neck and the love you gave me. When I think about
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการไปกินอาหารนิดหน่อยนะคะ เพื่อเติมพลังก่อนที่จะแบบไป fish tank แต่ว่าเขาบอกว่าด้วยความที่ลมอ่ะมันแรงมาก แล้วคลื่นมันแรง บางทีถ้าเกิดลมมันแรงมากๆอ่ะ fish tank เราจะลงไม่ได้ วันนี้เราก็จะเลยมีแผนสำรองก็คือ ถ้าลง fish tank ไม่ได้เราจะไป snorkel แทน
One night stand, I'm looking for closure. So baby, pull me closer.
ถึงแล้วที่กินข้าวนะคะ
Hard Rock Cafe
Hard Rock Cafe จะบอกว่าคือ
ไป
Hard Rock Cafe อ่ะเราจะคุ้นหน้าคุ้นตามาก เพราะว่าจะเห็นได้ทั่วไปพัทยาก็มีกรุงเทพก็มีอยู่ทุกประเทศนะคะ
เข้ามาเราก็จะเจอ shop ก่อนนะคะ ขายพวกเสื้อผ้าพวกสินค้ากู๊ดของ Hard Rock เนี่ยค่ะ แต่ว่าส่วนมาก Hard Rock ก็จะเป็นคอลเลคชันของ Maldives นะคะที่นี่
คือ Hard Rock Cafe จะสไตล์เป็นแบบอเมริกัน
เป็นแบบสเต็กเบอร์เกอร์
ใช่
chicken wing
มิลเชคอะไรอย่างเงี้ยเร็วมาแล้วอย่างแรก ต้องรีบชิมเดี๋ยวละลาย
milkshake cookie and cream
อืม อร่อย แต่แบบนมอ่ะ ไม่ชอบกินนม
เอ้า
เอาเราสั่งกันทำไมมิลเชคหวานมาก
อืม
Why don't you get it by now? Tell me what you learned in grade school. Give it to me like you want it. Did you forget that golden rule?
อาหารมาแล้วขอชิมอันนี้ก่อนเลยเพราะว่าเห็นทุกโต๊ะเขาสั่ง
มีอะไรบ้าง
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น Bangkok น่าจะรสชาติไทยๆ คือมันจะคล้ายๆแบบน้ำสลัด spicy
อืม
แล้วก็เป็นกุ้งทอด
กุ้งชุบแป้งทอดอ่ะ
อืม
ดีมาก ดี
ใช่แล้วนี้เป็นสลัดของมาเองนะคะ
ตอนนี้
เป็นสาวๆ healthy ก็ต้องอย่างเงี้ย
ขอผ่านได้เออ ดีเนื้อนุ่มเนื้อนุ่ม ไม่พอแล้วดีเลย
หน้าตาดูดีนะคะไก่ ดูซิว่ารสชาติไก่จะเป็นอย่างไร หวานหวานเปรี้ยวอร่อยดี
นิวออร์ลีนได้อยู่เลย
ใช่
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เนื้อปะ
กินยากอะทุกคน ดีปะดีทุกอัน
กิน healthy ดีกว่า
Rewind. Rewind. Tell me what choice I have now. I just wanna get it right with you. But if we try to talk
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงที่ sport club ตอนที่ตอนนู้นเรามาเล่น Sea Bob กันพอดี ก็วันนี้อากาศดี เดี๋ยวเราจะได้ทั้ง snorkel นะคะ แล้วก็ fish tank ด้วยหรือเปล่า เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองพาไปไอ้ตรงจุดที่เขาจะมีแบบ fish tank ดูนะคะ ก็เขาก็จะกะเวลาเพราะว่าทุกๆ3โมงครึ่งมั้งเขาก็จะแบบโยนพวกแบบปลาทูน่าพวกอะไรลงมา คือเรามีหน้าที่แค่กระโดดลงไปตู้มแล้วก็อยู่เฉยๆ แล้วก็รอดูแบบปลามากินอาหารอะไรเงี้ย ตื่นเต้นน่ะอยากดูมาก ไม่โดนต่อหรอก ไม่น่าโดนต่อ ไม่แน่ แต่ว่าจะลองดูจะเก็บภาพมาให้ดูนิดหน่อยตอนนี้แบตกล้อง GoPro ของคนที่เขาจะพาไปเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 20% จะเก็บ 20% นี้มาให้ได้ที่สุดนะคะตื่นเต้น
ปรากฏชมว่ายน้ำไม่เป็น
จริงปะเนี่ย
จริงแต่ว่าสามารถดำน้ำได้
We are checking อุปกรณ์นะคะ แล้วก็คือแบบดูพร้อมอยู่คนเดียว แล้วเขาก็บอกว่าถอดก่อนเถอะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก หน้าตึงเลยอ่ะ หน้าตึงมากตอนนี้เป็นลูกอ๊อดใช่ไหมเหมือนหน่วยสวัสดิ์ป่ะกำลังจะแบบลงไปแบบ แต่นี่เป็นลูกอ๊อดแล้วกัน มาดูลูกอ๊อด ใช้เวลาประมาณเกือบเกือบคือเราจะต้องลงไปในน้ำก่อนสักครึ่งเพราะฉะนั้นอาจจะเกือบเกือบ30 นาที แล้วกระโดดตู้มแล้วก็รอดู รู้สึกเป็นประทับใจ Maldives มาก เพราะว่าครั้งแรกที่มายดำน้ำอ่ะก็คือที่ Maldives เนี่ยแหละ วู้ไปแล้ว ตอนนี้นะคะ เราได้มาถึงแล้วนะคะที่หมายปลายทางเรียบร้อย เตรียมมาเตรียมฟินให้พร้อมนะคะ
ใส่มาร์กอะ
เราจะต้องโดดลงไปแล้ว โอเคค่ะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราไปดู
รูปกัน
รูปบรรยากาศและคลิปกัน
จะ
Someday I will see more than just your beauty. Someday I will be starring in your movie. Someday you will be drinking your coffee with me.
ได้ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วนะคะจากเมื่อกี้ ในทางปาก สนุกมาก ตอนนี้ก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะให้เพราะว่าเมฆมันเริ่มมาอีกแล้
ตอนแรกว่าจะดูพระอาทิตย์ตกแต่อยู่ดีเมฆก็มา
เมฆก็มาแบบอย่างเงี้ย
I close my eyes and count to 10.
งอแง ใช่ ขอร้องขอร้องขอร้อง เดี๋ยวเราจะรีบแบบไปอาบน้ำเร็วๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกมาดูพระอาทิตย์กันค่ะ
Someday I will see more than just your beauty.
จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นคือดีมาก ทุกคนออกมาเล่นวอลเลย์บอล เล่นฟุตบอลกันเยอะแยะมากเลย แล้วก็คนแบบมาเดินชิลๆริมชายหาดเพราะว่าอากาศดีมาก วันนี้คือแบบ perfect ของอากาศเลยอะ อากาศกำลังดีนะคะ ลมแรง มีแดด สวยงาม
แล้วแบบก้อนเมฆพระอาทิตย์ตกแบบสวย
Someday I will see more than just your beauty. Someday I will be starring in your movie. Someday you will be drinking your coffee with me.
Baby, why you playing with my love? I'm trying to be patient with you now. I'll never be sober if you don't pull me closer. Look me in my eyes and tell me how I'm hypnotized. I'm hypnotized.
แหมวันสุดท้ายแดดแรงเชียว
วันนี้เป็นวันที่อากาศดีที่สุด
ใช่ แต่ว่าร้อนมาก
แต่ว่าต้องกลับแล้ว อ๋อ
<laughs> นี่ข้างหลังเรานะคะ จะบอกว่าโซนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเรามีinsert ภาพให้ดูสวยๆ งามๆ เล็กๆ น้อยๆ ก่อนเรากลับนะคะ เป็นภาพจากโดรนที่เราเอามาบินเอง ตรงนี้เขาจะเหมือนจำลองอีบิซ่า
อ๋อ
ที่แบบว่าเป็นเมืองแห่งการปาร์ตี้ ตรงนี้ก็จะมีพวกซุ้มดีเจต่างๆ เอาไว้ให้เราแบบปาร์ตี้ แล้วก็มีสระว่ายน้ำใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก แล้วตรงเนี้ยสวยไม่ไหว
ใช
นึกว่าอยู่ไมอามี่
่
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ จริง ๆ ที่เนี่ยมีกิจกรรมอีกเยอะที่เรายังไม่ได้ทำก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากมาเนี่ยแนะนำที่นี่เลย Hard Rock Maldives ไม่น่าเบื่อแน่นอน เพราะว่ากิจกรรมเยอะมาก 4 วันไม่พอคิดดูดิ <laughs> ก็อย่าลืมเข้าไปดูรายละเอียดได้จริงๆในIG
ก็
ของ Hard Rock Maldives นะคะเขาก็จะมีแบบรายละเอียดต่างๆ เยอะแยะมากมาย
ก็ลองไปติดตามกัน
ได้ค่ะ แต่ว่าอย่าลืม subscribe ช่องเราอันดับแรกเพื่อนๆมากด subscribe ด้วยดีอยากได้ยอด sub เพิ่มอ่ะ จะได้มีกำลังใจอย่าง ฝากด้วยนะคะ
แล้วไปเจอกัน
I deserve better. I deserve it all. Someone that truly matters.
Love's no matter what, love's no matter what, because I deserve it. I deserve it all.